สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ การทดสอบ Ea Cross Profit นะครับ ผม test ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราต้นปีนะครับ มาจนปัจจุบันวันที่ สิบเอ็ด ธันวานะครับ run time frame สามสิบ นะครับ ออกหลอด ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะมี ที พี นะครับ ตั้ง ที พี ไว้ สอง ชุด ชุดหนึ่งจะ ยี่สิบ เหรียญ อีกชุดหนึ่งจะ สามสิบ เหรียญ แล้วแต่เงื่อนไขของ ของการเดินทางของกราฟพวกนี้ข้างบนนะครับ อันนี้เป็นภาพกราฟนะครับ ลักษณะการวิ่ง นี่ balance โตขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่ Equity นะครับ วิ่งลงมานี่คือดอดาวนะครับ ก็แสดงว่ามันมีไม้ที่ออกแล้วยังไม่ชน ที พี ก็ใช้ระยะเวลานะครับ ซึ่งดอดาวพวกนี้ถ้ามันปล่อยเราปล่อยให้มันสะสมมาก พอร์ตเราจะแตกแล้วก็เสียหายได้นะครับ จะต้องเราก็ต้องระมัดระวังจุดอ่อนของ Ea นะครับ พอเวลาที่มันวิ่งขึ้นไปแล้วตรรกะมันไม่ขึ้นแล้วมันกลับลงนะครับ ตรงนี้เราต้องรู้นะครับ เพราะใน Ea จะไม่มี stop loss ไม่มี close ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ จะมีแค่เปิดนะครับ buy หรือ sell แล้วก็มี ที พี ตั้งไว้นะครับ ยี่สิบ เหรียญกับ สามสิบ เหรียญนะครับ แล้วแต่เงื่อนไขว่าไม้นั้นเปิดด้วยเงื่อนไขอะไรนะครับ งั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันไปถูกทางมันก็จะรอวิ่งไปชน ที พี ตรงจุดไหนไม่ชน เราดูถ้าไม้นี้ที่เปิดออกมา Ea เปิดขึ้นมาตรงจุดนี้ไม่ดี เราปิดเองเลยนะครับ ยิ่งถ้าปิดก่อนที่มันจะติดลบได้ก็ยิ่งดี เพราะเดี๋ยว Ea มันจะออกให้เองนะครับ แต่ถ้าเราไม่ปิด เราไปมีความหวังว่าเดี๋ยวมันต้องชน ที พี ได้ แล้วถ้ามันไม่ชนล้างกลับลงมา มันจะเป็นดอดาวพวกนี้นะครับ ซึ่งทำให้พอร์ตแตกได้นะครับ ไม่มี Ea ตัวไหนที่มันจะ perfect ทั้งหมดนะครับ มันก็ต้องมีจุดอ่อนของมัน ซึ่งบางครั้งเราก็ไม่สามารถจะใส่เข้าไปเพื่อแก้ได้ เพราะใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ run ไม่ได้เลยครับ ไม่มีกำไรอะไรเลยนะครับ แต่พอ test ด้วยวิธีการที่เราเปิดโดยที่ไม่ต้องมี close ไม่ต้องมี stop loss ปล่อยให้มันวิ่งไปเต็มที่ของมันนะครับ โอกาสชนมากกว่านะครับ ก่อนที่จะโดนสวิงกลับ ก็มีบางส่วนมันถึงได้มีดอดาวแบบนี้นะครับ ก็ยืนยันว่าแม้จะได้ผลกำไรดีก็ยังแตกได้นะครับ งั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวัง อันนี้เรามาดูผลนะครับ ทุน หนึ่งหมื่น นะครับ รันทั้งปีนะครับ กำไรมา เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบสอง เหรียญนะครับ ก็ลองท่านลองตัดสินใจนะครับว่าโอเคไหม ถ้าจะใช้มันนะครับ ฝั่ง short นะครับ ฝั่งฝั่ง sell นะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ชนะตลาดไป เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝั่ง buy นะครับ win นะครับ ออกไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไม้ก็ ที พี เกือบทั้งหมด เก้าสิบแปดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ก็แสดงว่าภาพรวมของปีนี้ที่ผ่านมาทิศทางทองเนี่ยเป็นฝั่งลงมากกว่าฝั่งขึ้นใช่ไหมครับ ฝั่ง buy ออกได้น้อยกว่านะชน ที พี ก็ใกล้เคียงกันครับ เก้าสิบแปด เหมือนกัน แต่ฝั่ง sell นี่ได้ไม้มากกว่านะครับ แน่นอนปีนี้ลง ถ้ามันหมดตะกะลงปีหน้าก็อาจจะเป็นขึ้นนะครับ ทองก็มันก็มีขึ้นมีลงตามลักษณะของกราฟของมันนะครับ ถ้า Ea เรารับมืออยู่ ขึ้นก็ออก ลงก็ออก ถูกจังหวะของมัน เราก็สามารถทำกำไรไปได้ดี ตรงนี้เกือบเต็มพิกัดเลยนะครับ สกอร์ตรงนี้นะครับ งั้นภาพรวม ที พี Profit เฉลี่ยนะครับ ทั้งหมด ก็อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้มันจะมีไม้ที่ออก สามสิบ กับ ยี่สิบ นะครับ มันก็เป็น Profit Trade ของมัน นี่คือค่าทางสถิตินะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็ผมก็มาแสดงผลการทดสอบเฉยๆ เผื่อใครสนใจแล้วก็อยากจะใช้มันนะครับ ย้ำนะครับว่ามันแตกได้ไหมครับ มีดาวเยอะ อันนี้ถือว่าเยอะนะครับ ก็มันออกไม้แล้วยังไม่ชน แล้วก็สวิงกลับขึ้น สวิงกลับลง ตรงนี้เห็นไหมครับ ออกตรงนี้แล้วมาชนตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่กลับลงมาตรงนี้ มันไปเลยนะครับ ไม้นี้ก็ค้างอยู่ มันก็จะลังไปเรื่อยๆ เส้นนี้ก็จะ drop ลงมาเรื่อยๆครับ drop ลงมาเรื่อยๆนะครับ ชนถึงศูนย์เมื่อไหร่พอร์ตก็จะแตกนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีรอดาวแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเขียนดีเท่าไหร่ยังไงก็หนีไม่พ้นจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวัง เราก็ต้องมีทักษะของเราในการที่จะดูทางเทคนิคว่าตรงนี้เนี่ยฝั่ง buy มันหมดแล้วหรือยัง มันใกล้จะสุดหรือยังนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะแนะนำเครื่องมือ indicator ที่จะมาใช้ประกอบกันอีกหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของเงื่อนไข Ea สมมติถ้าเรา run Ea ตัวนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเราก็จะมีเครื่องมืออีกชุดหนึ่งที่จะมาคอยดูมันนะครับ เดี๋ยวก็นำข้อมูลมาให้ดูคร่าวๆนะครับ ผลการทดสอบนะครับ ที่ชนนะครับ อันนี้ดูข้างล่างที่พอหลังจากที่มันปิดมันหมดเวลาของเราแล้วใช่ไหมครับ นี่ก็มีที่ติดลบค้างอยู่นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ หลายไม้นะครับ มันยังไม่ชน ถ้าเกิดเราเคลียร์พวกนี้ออกไปได้ ระหว่างที่เรารันอยู่ใน time frame สามสิบ นะครับ มันก็จะไม่มีดอดาวนะครับ มันก็จะน้อยนะครับกำไรก็อาจจะลดลงนะครับ เราจะไปตั้งไปคาดหวังว่าโอ้โหได้เท่านี้อย่างนี้ ไอ้นี่มัน Ea วิ่งโดยที่เราไม่ได้แตะ พอเล่นจริง ระหว่างที่คุณเห็นตรงนี้อยู่ คุณอาจจะปิดนะครับ หรือตรงนี้คุณปิด มันก็จะไม่ได้กำไรใช่ไหมครับ ตรงนี้มันแค่เห็นว่าเงื่อนไขที่เราเขียนไปมันใช้ได้ผลนะครับ อย่างผมไม่ต้องใช้เลย เพราะผมจะรู้เลย พอมองเห็นกราฟผมจะรู้ว่าตรงนี้ Ea ผมจะออก buy หรือ sell ผมก็จะออกมือได้เองเลยนะครับ แล้วถึงเวลาทำกำไรได้ขึ้นไปทำกำไรไม่ไม่ไปถึง ที พี ผมก็ปิดก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาใครที่เอาไปใช้ก็ ปิดก่อนที่จะชน ที พี ก็ได้นะครับ เราพอใจแล้วก็ปิด ถ้าเงื่อนไขยังคงอยู่ Ea มันจะออกให้เราเองนะครับ แต่ถ้าเรารันไปได้เนี่ย มันก็จะได้เต็มๆ ไม่ปล่อยหมู ไม่ขายหมูนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราจะนำไปใช้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ครับ โอเค แล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งผมจะแนะนำเรื่องเครื่องมือนะครับ ก็ฝากติดตามกันไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ